คงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าวันหนึ่งมีสาวโมเอะสไตล์น้องสาว มาตามตอแยเกาะติด และพูดอย่างเต็มปากว่าวีบขี้แพ้อย่างเรา คือแฟนหนุ่มของเธอ เหมือนกับซาราชินะรุกะจังในอนิเมะสะดุดรักยัยแฟนเช่า Kanojo Okarishimasu หรือคาโนคารินะครับผม สาวน้อยผมสั้น ผูกโบน่ารักน่ารักร่างเล็ก ผู้ทุ่มเทให้กับความรักสุดหัวใจ ทั้งคอย take care ดูแลเอาใจใส่อย่างที่แฟนสาวที่ดีควรจะเป็น แต่ในความเป็นจริงแล้ว อย่าเลยครับ อย่ามีแฟนแบบรุกะจังเลย ผมตัดสินใจที่จะดูสะดุดรักยัยแฟนเช่าต่อในซีซั่นสอง เพราะผมดูเพื่อฆ่าเวลาตอนกินข้าวเท่านั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอะไรนักหรอกครับสำหรับผม แต่สิ่งที่ทำให้ผมยังดูเรื่องนี้ต่อได้แน่นอนจิซุรุเป็นตัวแบก ตัวละครสาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะตกผู้ชมได้ในระดับหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์ระหว่างพระนาง และผมอยากจะดูว่าเรื่องนี้จะสร้างให้คาซึยะเป็นซิมหลอดขี้แพ้ได้มากแค่ไหน ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ครับ มันยังคงพอทำให้ผมเคี้ยวข้าวเพลินๆได้ แต่แล้วผมก็เริ่มมีอาการสำลักอาหารที่เคี้ยวเข้าไป แล้วเคี้ยวไม่ลงอีกเลยเมื่อตัวละครตัวนี้เข้ามามีบทบาทแบบแปลกๆ มากขึ้นในซีซั่นสอง รุกะจัง คำนิยามที่ผมพอจะสรุปได้คร่าวๆกับตัวละครตัวนี้สั้นๆเลยนะครับ คือ น่ารำคาญ ผมต้องขออภัยแฟนๆรุกะจังด้วยนะครับ ที่จะออกความเห็นเชิงรุนแรงอีกมุมหนึ่งต่อตัวละครนี้ นี่คือสุดยอดตัวละครสาวในฮาเร็มที่เขียนออกมาได้แบบ <coughs> ศิลปะมากๆ แต่เริ่มเดิมทีเธอเข้ามามีบทบาทได้เพราะเป็นหนึ่งตัวละครที่รู้ความลับแฟนเช่าระหว่างจิซุรุกับคาซึยะ นับตั้งแต่นั้นครับ เธอกลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมการความรักระหว่างพระนางที่กำลังไปได้ดี แต่ก็มักจะถูกขัดเตะถ่วงด้วยรุกะจัง ทั้งความดื้อรั้น เอาแต่ใจ และ ทุ่มเทในความรักจนมากเกินไปในระดับที่สามารถทำให้แฟนหนุ่มปลอมๆของเธอต้องลำบากใจ ผมไม่ได้ชื่นชอบอะไรคาซึยะมากนักนะฮะ ออกจะเวทนาในความขี้แพ้ของเขาด้วยซ้ำ แต่พอเห็นเขาต้องถูกตามตอแยรังควานโดยเด็กสาวคนนี้แล้ว ผมรู้สึกเห็นใจพี่แกเลยล่ะ ทั้งๆที่เดิมทีพวกเขาสองคนเป็นแฟนกันแบบไม่เป็นทางการด้วยซ้ำ แฟนปลอม แฟนหลอก แฟนฝึกหัดแกล้งเป็นแฟนตามคำส่งเสริมเชิงผลักภาระของจิซุรุเท่านั้น
最初はお試しでもいいんです。カズヤ君の彼女にしてください。お試しだって言ってるし。
แต่รุกะจังสามารถเรียกเขาว่าแฟนจริงๆได้อย่างเต็มปาก ต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าแฟนเก่าที่ไม่จำเป็นต้องบอกให้มามิรู้ด้วยซ้ำก็ได้ และเกือบต่อหน้าคนในครอบครัว ทั้งๆที่มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคาซึยะกับคนรอบตัวแย่ลงกว่าเก่า แน่นอนครับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับมามิในฐานะเพื่อนคงจะอึดอัดยิ่งกว่าเก่าแล้วด้วย เธอไม่สนใจความเดือดร้อนของคนที่เธอพูดว่ารักเขาเลย นอกจากความหุนหันพลันแล่น ความเจ้าเข้าเจ้าของเท่านั้นที่เธอให้ความสำคัญ คุณต้องมาเป็นแฟนฉันนะคะ ไม่งั้นฉันจะแฉเรื่องแฟนเช่ากับคนในครอบครัวคุณ เห็นกับตัว แล้วถ้าความลับที่ว่าเปิดเผยแล้วเนี่ย คาซึยะก็ไม่จำเป็นต้องผูกมัดกับเธอแล้วสิ ความสัมพันธ์แบบแฟนฝึกหัดนี่ก็จำเป็นต้องเลิกลาไปไม่ใช่หรอ ดังนั้นถ้าคาซึยะเปิดเผยความจริงกับที่บ้านแล้ว มันก็เป็นผลเสียกับรุกะจัง ไม่ใช่หรือไง จูบแรกกับคนที่ชอบเนี่ย ฉันคิดว่าวิเศษสุดๆไปเลยนะคะ แล้วกับคาซึยะล่ะ นั่นมันเป็นจูบแรกกับคนที่เขาชอบหรือเปล่า เห็นกับตัว กับอีกแค่ข้ออ้างแบบ woke woke ที่ว่าเธอไม่เคยใจเต้นกับใครเท่าคาซึยะมาก่อน กับปัญหาทางหัวใจที่ผูกมัดเป็นปมตัวละคร ที่ต้องบอกได้เลยครับว่าเขียนได้แบบ อาร์ตมากๆ แต่เห็นอย่างนี้แล้วพอกลับมาคิดในอีกแง่มุม ก็น่าเห็นใจรุกะจังนะครับ ทั้งทุ่มเท เป็นแฟนสาวในอุดมคติให้ได้ทุกอย่างเพื่อความรัก แต่กับคนที่เธอมอบมันให้ไปน่ะ เขากลับไม่เคยคิดที่จะให้อะไรกับเธอเลย เพราะหัวใจของคาซึยะนั้นมอบให้กับจิซึรุไปแล้ว เจ็บนะครับกับการรักเขาข้างเดียว ทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่มีทางมาสนใจ ไม่ว่าจะใช้หนทางไหน ใช่ครับผมอวยจิซึรุครับ พอไหมครับ รุกะจัง เธอพอแค่นี้ไหมครับ ฝืนดื้อรั้นต่อไปมันก็เสียเวลาเปล่า ยิ่งดูแล้วยิ่งปวดใจและปวดหัวกับเธอ พอเถอะครับ ผมลองนึกภาพตัวเองถ้าได้เป็นแฟนจริงๆกับรุกะจังดูนะครับ ผมว่าช่วงคบกันใหม่ๆเนี่ยก็คงหวานๆกันดี คงจะได้ทำอะไรๆแบบอีเวนต์คู่รักที่เขาทำกัน ไม่ว่าจะ make love หรือใดๆก็ตาม ระยะต่อมานี่น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ เนื่องจากเราสองคนคงจะปรับตัวต่อกันได้ในระดับหนึ่ง ความหวานที่มีรสชาติของมันคงจะจืดจางลงไป เว้นเสียแต่ว่ารุกะจังที่ความเข้มข้นของระดับน้ำตาลในหัวใจคงไม่ได้แตกต่างจากระยะแรกมากนัก เธออาจจะต้องการมอบและเรียกร้องความรักอยู่พอสมควร ในขณะที่ผมมีทั้งในเรื่องงานและเพื่อนที่ต้องใส่ใจ ซึ่งมันอาจจะทำให้เธองอนจนเราทะเลาะกันบ่อยครั้ง สุดท้ายนั่นแหละครับ ด้วยความที่ทุ่มเทให้กับความรักจนมากเกินไป ตามประสาความรักแรกแบบเด็กๆ ก็อาจจะนำพามาซึ่งการมอบความรักจนล้น เรียกร้องความสนใจจนเป็นปัญหา นิยามด้วยคำว่า งี่เง่าก็คงไม่ผิดนะครับ ในขณะที่ผมต้องการแค่ให้รู้ว่าเรารักกัน แต่เธอกลับนำความรักที่อยากมอบให้เข้ามาเบียดเบียนชีวิตรอบตัวผม นึกภาพว่าวันหนึ่งคุณต้องทำงานอยู่ดึกที่ออฟฟิศ เมื่อกลับมาเธอกลับโบยไร้หลักฐานว่าเรานอกใจ จนสุดท้ายคำว่า เธอเปลี่ยนไป ก็จะออกมาจากปากของรุกะจัง ความรักแรกแบบเด็กๆนี้อาจจะจบลงด้วยการไปไม่รอด จะต้องเลิกลากันในที่สุด <sighs> ไม่ใช่เพราะผมผ่านประสบการณ์ความรักมาโชกโชน แล้วถึงพูดอย่างนี้ได้ แต่ตัวละครทำนองนี้ ผมเคยเจอมาแล้วครับ ในมังงะที่อ่านๆมา ความรักแบบเด็กๆ รักแรกที่ทุ่มเทมากเกินไป เรียกร้องมากเกินไป งี่เง่า มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ผมถึงได้บอกไงฮะ ว่าอย่ามีแฟนแบบรุกะจังเลย